เอ้ยถึงเวลาแล้วเนาะ วัวหลายๆตัวมองดูวัวที่ลงมาใหม่นะคะเขาซื้อวัวเพิ่มหรือยังไงไม่ทราบนะคะ แต่ว่าวัวตัวที่กำลังจะกินหญ้าก็ถูกดึงอ่ะมัน มัน มันไม่อยากขึ้นรถอ่ะ เขาเอาเชือกดึงที่คอมันนะคะ แต่มันดูเศร้าแล้วก็นิ่งเฉยค่ะเนี่ยมันพยายามจะวิ่งหนีค่ะ วิ่งหนีฉันไม่อยากขึ้นรถ ฉันไม่อยากไปอะไรประมาณนั้นนะคะวัวที่ตัวสีขาวตัวใหญ่ที่ถูกปล่อยลงรถไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาใหม่มาเลี้ยงใหม่หรือเปล่าแต่วัวตัวสีน้ำตาลน่ะ มันกำลังจะถูกดึงขึ้นรถค่ะแต่มันไม่อยากขึ้นค่ะเขาก็เอาไม้ตีมันค่ะ ตีตีไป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  เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเขาเลี้ยงมันอยู่ทุกวันค่ะ หกเจ็ดตัวแต่วันนี้มันจะต้องถูกพรากจากเพื่อน ขึ้นไปบนรถปิกอัพตัวนี้ ไปทำไม มันไม่รู้แต่มันไม่อยากไป I don't want to go I want to to stay here with my friends ไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากไป โอ้โหมันล้มค่ะมันล้มค่ะ มันขัดขืนค่ะผู้ชายสามคนพยายามจะลากมันค่ะ มันขัดขืนค่ะ มันขัดขืนค่ะ ตีค่ะตีมันค่ะ ตีเอาไม้ตีตูดมัน โอ้ตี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 จะมาไม่มา มาไม่มา มา ถ้าไม่มาก็จะเข็นรถเข้าไปใกล้ๆอ่าได้เวลาจะไปโรงฆ่าสัตว์จะไปถูกเชือดแล้ว แน่นอนเลย หรือเขาจะไปปล่อย โอ้อันนี้ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบว่าเขาจะเอามันขึ้นไปทำไม เออมีวัวตัวสีดำนะตัวมาใหม่นะคะ โหนกมันสูงอ่ะ เป็นวัวเขาชื่อว่าวัวขุนเหรอคะเนี่ยมีสองตัวตัวสีดำกับสีขาวนะคะ เนี่ย เอออันนี้มาใหม่นะคะสองตัวแต่ตัวสีน้ำตาลที่เขาพยายามจะดึงมันขึ้นรถดูสิว่า เขาจะเอามันขึ้นสำเร็จไหม แต่มันไม่อยากขึ้นอ่ะ เนี่ย ตี ตี อ๋อใจร้าย เลี้ยงฉันอยู่ทุกวัน ทำไมวันนี้มาตีฉัน โอ้ ฉันไม่อยากขึ้น ฉันไม่อยากจากเพื่อนไปไปขึ้น อ๋อฉันจะวิ่งหนี เพื่อนๆตัวอื่น ยืนดู เพื่อนตัวอื่นสามตัวไม่ยอมกินหญ้าเลยนะคะ ต่างจ้องมองมาที่ มาที่เพื่อนของมันที่กำลังจะถูกเข็นขึ้นไปบนรถ โอ้สามตัวมันนิ่งเฉยเลยค่ะ มันไม่ยอมกินหญ้า มันดูพฤติกรรมของคนเลี้ยงวัว ที่พยายามจะตีวัวตัวนี้ให้ขึ้นไปให้ได้ จะขึ้นไม่ขึ้น จะขึ้นไม่ขึ้น ไม่อยากขึ้น ไม่อยากจากเพื่อนไป ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น เอาเอาเชือกตีไม่ขึ้น ดึงหางเลยค่ะ ดึงหาง ดึงหาง จะมาไม่มา จะขึ้นไม่ขึ้น จะขึ้นไม่ขึ้น สิขึ้นบ่ขึ้นมึงสิขึ้นบ่ขึ้น ขึ้นใช่ไหมล่ะ ทั้งดึงหาง ทั้งผลักอ๋ออ๋อวัวตัวใหม่มาให้กำลังด้วยกัน หอมจุ๊บอ๋อ